พอเราขายเด็กอ่ะผมอยากให้ขายพ่อแม่ไปด้วย เอาให้มันเป็นแพ็คไปเลย
ครับจริงๆส่วนใหญ่เด็กแล้วอ่ะพ่อแม่มักจะสแกนด้วย
จะสแกนด้วย
ใช่
ด้วยเหตุนี้ธีมคอนเทนต์เลยต้องแบบเป็นธีมที่ถ้าเกิดได้วิดีโอมาหนึ่งตัวดีๆอ่ะอันนี้ยิง ad ได้ทั้งปีทั้งชาติเลยนะครับ ต้องเป็นวิดีโอในธีมที่แบบ มาเล่าจากประสบการณ์ลูกของคนคนหนึ่งที่เขาโตไปเป็นเด็กที่แบบเชี่ยวชาญด้านนั้นตาม fingerprint ที่ได้ปริ้นมา แล้วก็มาเล่าต่อว่าเนี่ยเล่าผ่านตัวเราเองว่าเนี่ยโอ้โห กว่าพี่จะมารู้ว่าเนี่ยทุกวันนี้พี่ทำธุรกิจเนี้ยพี่เพิ่งมารู้เว้ยว่าพี่เชี่ยวชาญด้านนี้แต่ก่อนหน้านี้ที่ทำอะไรมาบ้าง นู่นนั่นนี่แล้วเรียนผิดทางอีกนะชีวิตพี่โคตรเสียดายเลยแต่ตอนนี้ลูกพี่อ่ะเขา shortcut ตัวเองทั้งหมด พอเขารู้ตัวเองตั้งแต่วันเนี้ยตั้งแต่5 ปีที่แล้วอ่ะ ผ่านตัว fingerprint ตัวเนี้ยแล้ววันเนี้ยเขาเป็นระดับเนี้ย แล้วคิดดูสิว่าอีก10 ปีเขาจะเป็นคนแบบไหน
แต่มันมีจุดหนึ่งฮะอาจารย์เพราะว่าเรา
อืม
fingerprint เนี่ยสมมติเรายังไม่มีฐานลูกค้าเรายังไม่สามารถมี
อืม
story ที่ไปเล่าได้ว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ผ่านไป5 ปีมันโตมา
อืม
ถ้าโจทย์เรายังไม่มีตรงนี้ที่จะไปเล่าอ่ะเราทำยังไง
โอเค
ผมว่าผมเสนอเล่าที่ตัวเองได้ไหมครับ ถ้ารู้
คือถ้าเกิดเล่าที่เราอ่ะเราจะไม่ได้ขายที่เด็ก ถ้าเล่าเราอ่ะขายผู้ใหญ่ได้ แต่ถ้าเกิดจะเล่าเราแล้วไปลิงก์ให้ลูกอ่ะก็จะไม่อินเท่าถ้าเกิดไม่มีลูกตัวเป็นๆมาให้เราเห็น
ใช่
ถ้าเกิดมีตัวนี้ก็จะดีมาก
แล้วถ้าคอนเทนต์มันเล่าแบบเช่นแบบว่า ถ้าผมรู้เรื่องนี้เมื่อ 20 ปีก่อนผมคงแบบ
อืม
expert ไป
ก็ไม่ต้องเสียเวลามา
อืม
หรือเปล่าไหมครับ
ในการคุยแบบ
ได้
เป็นการตั้งต้นบอก
แต่ผมอยากหาจุดเชื่อมเพื่อเพราะเราต้องการไปขายเด็กถูกไหมแต่ถ้าเกิดพี่จะเปิดคลาสมาเอาแต่ผู้ใหญ่มาจบเลยมันไม่ยากเลย ถ้าเกิดจะเอาแต่ผู้ใหญ่ง่ายง่ายมากแต่ถ้าเกิดผู้ใหญ่ชอบให้เด็กอันนี้ง่ายถ้าเกิดพี่ชาวมองพี่ชาลีมองหมายว่าแบบงั้น main user customer ของพี่เป็นเอาพ่อแม่ก่อน แล้วเดี๋ยวเกิดพ่อแม่ติดใจเมื่อไหร่อ่ะในคลาสเราจะบิวเรื่องลูก เราจะ top up add on ขายลูกเขาได้ทันทีเมื่อคนเข้ามาในคลาสเราแสดงว่าตอนเนี้ยพี่ชาลีจะมองว่าพี่ขอขายพ่อแม่ก่อนแล้วกัน เพราะเดี๋ยวลูกอ่ะเดี๋ยวเขาซื้อต่อเองจบเลยเพราะฉะนั้นเราจะทำคลาสในมิติที่เน้นที่พ่อแม่คนมีอายุแล้วก่อน เอาคนมีอายุแล้วก่อนเอาตั้งแต่วัยรุ่นขึ้นไปแหละ เอาวัยรุ่นขึ้นไป วัยรุ่นขึ้นไปเลย เพราะวัยรุ่นบางทีก็จะไปบอกแม่เองเหมือนกัน เมื่อเขาเห็นคอนเทนต์ของพี่ชาลี
อย่าง
วัยรุ่นที่อยากหาตัวตนเนี่ยเยอะโคตร
คือ report ฉบับหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึง18 ปีทีเนี้ยมันถ้าจะมองแบบว่า
เด็กถึง 18 ปีเหรอ
ลูกค้าส่วนใหญ่มันจะเป็นการ
อืม
refer บอกซ้ำ
อืม
สมมติพ่อแม่คนนี้สแกนไปแล้ว work เฮ้ยลองดูเจ้านี้เขาพูดแล้วมันเฮ้ยตรงเว้ย
อืม
บอกต่อมันไม่ได้เหมือนดูดวงนะ
อืมอืมอืม
มัน base บน
ใช่ paper
วิทยาศาสตร์ ดังนั้น
มันจะมีการแปรผันอะไรไหมครับ
อะไรมันไม่เปลี่ยน มันไม่เหมือนลายมือลายมือเราเปลี่ยนแต่ลายนิ้วมือเราไม่เปลี่ยน
ออกมันเริ่มสแกนได้ตอนกี่ปีนะพี่ชาว
ผมขอ1 ขวบขึ้นไป
1 ขวบขึ้นไปแล้วผลมันมีระยะเวลาของมันไหม
คือถ้าเราอย่างนี้นะถ้า
ถ้าสแกน1 ขวบใช้ได้ถึงกี่ปีที่เราเชื่อถือได้
1 ถึง 18ได้
แล้วถ้าเกิดเรามา
คือมันเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วง gap ที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ง่ายมันคือพูดง่ายๆว่าถ้าเด็กรู้ตัวเร็วพ่อแม่เนี่ยเป็นคนผลักดันได้ง่ายแต่ถ้าเรามาทำสมมติเด็ก20
อ่า อืม อืม
บางทีเฮ้ยเขาเรียนมันเขากำลังเข้ามหาลัยเขาเฮ้ยมันไม่ได้มาสายวิทย์ว่ะเฮ้ยมันต้องไปสายศิลป์มันไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่า อ่าโอเค โอเค
เออ
อ่ะในช็อตตรงนั้นไม่เป็นไรแต่ในช็อตที่เราจะขายจริงๆอ่ะเราสามารถขายเด็ก20ได้เพราะเด็กกลุ่มนี้จะมีเป้าหมายในการหาตัวตนอยู่ก็เพื่อไปตอกหน้าเขาว่ามึงมาผิดทั้งชีวิตเลยไม่เป็นไรเริ่มใหม่ได้อ่ะมาทีมนี้ได้อยู่ไม่เป็นไร แต่จุดที่จะไป present ในหน้าฉากเรา องค์ประกอบที่ผมต้องการจะเห็นคือ1 paper นะ ซึ่งปกติผมจะไม่ค่อยอยากจะโชว์อะไรพวกนี้เท่าไหร่แต่เราจะไม่โชว์มาเป็นแบบเป็นเล่มนะให้พี่ชาลีกรีดมาให้เห็นเลย ว่ามันไม่ได้กะโหลกกะลาแบบ อะไรไม่รู้แล้วก็ report มาเป็นหนึ่งหน้าไม่ใช่นะครับแต่นี่นะครับละเอียดยิบ โชว์ให้เห็นว่าละเอียดแต่ไม่ต้องโชว์รายละเอียดว่ามันมีอะไรบ้างแค่เห็นว่ามันออกมาละเอียดแค่ไหนอันนี้คือหนึ่งช็อตที่จะขายผู้ใหญ่ได้ เพราะว่ามันดูน่าเชื่อถือ มันดูเป็นเรื่องจริงจังดี อ่ะช็อตนี้ แล้วช็อตต่อมาควรจะ showcase ในการอธิบายจาก report มาหนึ่งอันว่าเนี่ยใน report บอกแบบนี้เลยครับของผมนะครับผมก็เพิ่งรู้ตัวเองครับ ว่ามีตรงนี้อย่างนี้ตรงนี้อย่างนี้ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเหมาะกับการเป็น นักวิเคราะห์ครับซึ่งเฮ้ย ผมเพิ่งรู้ กว่าผมจะมาเป็นนักวิเคราะห์เนี่ย10 ปีนะครับที่จังหวะชีวิตให้ผมเป็นนักวิเคราะห์เองเนี่ยแต่ในเนี้ยมันบอกผมตั้งนานแล้วผมเป็นนักวิเคราะห์แล้วผมดี ซึ่งผมเพิ่งรู้ครับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องเอาหนึ่งหน้าใน
ครับ
report เนี้ยมาโชว์ เราโชว์ภาพรวมว่ามันละเอียดจากนั้นก็ scope มาที่เนื้อหา ว่าในเนื้อหาเนี้ยจะทำให้คุณเห็นภาพอะไรยังไง
อ่ะ
ใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์ เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละ ยอดออเดอร์แบบ 20,000 บวกๆ กดไปดูที่ช่อง แจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเอ้ยปักหมุดช่องนะครับ ก็ลองไปดูได้